ในทุกๆวันมีผู้ป่วยจำนวนมากที่กำลังต่อสู้กับภาวะไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย การรอคอยคือความหวัง แต่ในขณะเดียวกันก็คือภาระที่หนักอึ้ง ทั้งต่อตัวผู้ป่วย ครอบครัว และระบบสาธารณสุข วันนี้ความหวังครั้งใหม่ได้มาถึงแล้ว ด้วยนโยบาย ฟอกไตฟรีทุกแห่ง และการขยายโอกาสปลูกถ่ายไตของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อมอบชีวิตใหม่ให้แก่ประชาชน สถานการณ์ในเขตสุขภาพที่ แปด ของเรา ปัจจุบันมีผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายจำนวนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ราย และมีผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนรอรับการปลูกถ่ายไต หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย โดยเฉพาะในจังหวัดบึงกาฬมีผู้ป่วยที่รอคอยความหวังนี้อยู่ ยี่สิบสอง ราย แม้เราจะมีหน่วยบริการไตเทียมกระจายอยู่ถึง แปดสิบสี่ แห่งทั่วทั้งเขต แต่การปลูกถ่ายไตซึ่งเป็นการรักษาที่ดีที่สุด ยังคงมีศูนย์กลางหลักอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานี ซึ่งได้มอบชีวิตใหม่ให้ผู้ป่วยผ่านการปลูกถ่ายไตไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด ราย และล่าสุดได้ขยายศักยภาพสู่การปลูกถ่ายไขกระดูกเป็นแห่งแรกของภูมิภาค หัวใจสำคัญของการปลูกถ่ายคือ การให้ที่ยิ่งใหญ่ผ่านการบริจาคอวัยวะ ถ้าไม่มีผู้บริจาคย่อมไม่มีการปลูกถ่าย เขตสุขภาพที่ แปด ได้ดำเนินโครงการรณรงค์รับบริจาคอวัยวะอย่างต่อเนื่อง ทั้งโครงการหัวใจติดปีกและรวมพลังแห่งความดี เพื่อสานต่อชีวิตใหม่ให้แก่ผู้ป่วย อย่างไรก็ตาม อัตราผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะในเขตของเรายังอยู่ที่ร้อยละสาม ซึ่งเรามีเป้าหมายที่จะรณรงค์เพิ่มขึ้นให้ถึงร้อยละสิบของประชากร เพื่อขยายโอกาสให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาที่เปลี่ยนชีวิตนี้ เพื่อสื่อสารนโยบายและสร้างความเข้าใจอันดีนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬและโรงพยาบาลบึงกาฬจึงได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน สัปดาห์นโยบายฟอกไตฟรี และ Kidney Transplant เขตสุขภาพที่ แปด ขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โดมอเนกประสงค์ โรงพยาบาลบึงกาฬ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีเปิดงาน และเยี่ยมชมนิทรรศการ ภายในงานท่านจะได้พบกับนิทรรศการให้ความรู้ครบวงจร ทั้งเรื่องการฟอกเลือด การล้างไตทางช่องท้อง การปลูกถ่ายไตและการรับบริจาคอวัยวะ การดูแลแบบประคับประคอง การโภชนาบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคไต และการแพทย์แผนไทย มาร่วมกันสร้างความหวังและมอบของขวัญแห่งชีวิตให้แก่ผู้ป่วยของเรา ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นของเขตสุขภาพที่ แปด และจังหวัดบึงกาฬที่จะขับเคลื่อนนโยบายสำคัญสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ และที่สำคัญที่สุดคือ การมอบชีวิตใหม่ และสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนทุกคน เพราะการให้ชีวิตคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด